JCB หรือ Joseph Cyril Bamford Excavators Limited ก่อตั้งโดย Joseph Cyril Bamford ในประเทศอังกฤษเมื่อปี 1945 เริ่มจากการผลิตอุปกรณ์การเกษตร ต่อมาได้พัฒนาเครื่องจักรก่อสร้าง ในปี 1953 JCB ได้เปิดตัวตักหน้าขุดหลังเครื่องแรกของโลก หรือว่า Backhoe Loader ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างรถแทรกเตอร์กับอุปกรณ์
รุ่นแรกเรียกว่า JCB MK1 Excavator ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถใช้เครื่องจักรเพียงเครื่องเดียวทำงานได้สองด้าน ทั้งตักและขุด JCB เป็นผู้นำในการพัฒนาตักหน้าขุดหลังมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านสมรรถนะ ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี รุ่นยอดนิยมเช่น JCB 3C 3CX 4CX ได้รับความนิยมอย่างสูงทั่วโลก
จุดเด่นของตักหน้าขุดหลัง JCB มีทั้งแขนตักด้านหน้าและแขนขุดด้านหลัง เป็นที่นิยมในกลุ่มผู้รับเหมา เกษตรกร หน่วยงานราชการ และองค์กรท้องถิ่น เหมาะกับงานหลากหลาย เช่น งานก่อสร้าง การขุดวางท่อ งานเกษตร การขนย้ายดิน คันเดียวทำงานได้รอบด้าน ลดต้นทุนและเวลา มีเทคโนโลยีประหยัดน้ำมัน ระบบไฮดรอลิกทันสมัย และห้องโดยสารที่สะดวกสบาย
ตัวแทนจำหน่าย JCB ในประเทศไทย คือบริษัทมิตรแท้ เอนจิเนียริ่งจำกัด มี 8 สาขาทั่วประเทศได้แก่นนทบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สุราษฎร์ธานี สระแก้ว นครราชสีมา เลย พิษณุโลก และเร็วนี้กำลังจะเปิดสาขาให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
ปัจจุบันมีทีมขายทั่วประเทศ มีอะไหล่ครบพร้อม และมีทีมช่างบริการพร้อม มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา JCB มิตรแท้ Engineering โทร 093-782-2239